สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊ก246ทาโรต์นะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีมังกรประจำเดือน ตุลาคมนะคะ ชาวราศีมังกรคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ ก็ แล้วก็มีท่านใดที่เกิดลัคนาราศีตามปฏิทินสุริยะนะคะ หรือว่าโหราศาสตร์ไทยที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีมังกรก็สามารถรับชมได้เช่นกันนะคะ การพยากรณ์ไพ่ยิปซีเป็นการพยากรณ์โดยรวมนะคะ เป็นภาพรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ฟังแล้วก็ไม่ต้องนำมาใส่ใจนะคะ คิดซะว่าฟังนิทานนะคะ แต่ถ้าท่านใดตรงก็นำไปเป็นแนวทางในการที่จะ คิดหรือทำอะไรที่มัน อยู่ในกรอบที่เราได้ฟังพอดีนะคะ จะได้มีแนวทางคิดนะคะ มีสิ่งเตือนใจ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ใบแรกของชาว มังกรกันนะคะ ไพ่ใบแรกของชาวมังกร The High Priestess นะคะ Seven of Pentacles 7เหรียญนะคะ The Moon Death Six of Wands The Hangman The Fool เป็นไพ่ที่ออกมาโดยรวมแล้วจะกล่าวถึงในเรื่องของ ที่ผ่านมานะคะ หรือเดือนที่ผ่านมาของชาวมังกรเนี่ย เป็นอะไรที่ ชาวมังกรค่อนข้างที่จะมีความทุกข์นะคะ มีความทุกข์ มีสิ่งที่จะต้องผิดหวัง หรือว่าสิ่งที่เรา คาดหวังแล้วมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ มีความเครียดเป็นอย่างมากนะคะ ในเดือนที่ผ่านมาหรือในช่วงที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี้ย มันจะหมดสิ้นลงไปนะคะ ในเดือน ตุลาคมนี้นะคะ ชาวราศีมังกร จะเป็นเหมือน ได้เกิดใหม่เลยนะคะ ไพ่เดทคือคุณตายจากสิ่งเดิมๆ คุณตายจากความผิดหวัง คุณสิ้นสุดลงแล้วนะคะ ความเศร้าความผิดหวังทั้งหมดนะคะ มันจบลงไปแล้วเมื่อก่อนที่จะได้ชมคลิปนี้นะคะ ของชาวราศีมังกร ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้คุณเครียด ทำให้คุณปวดหัวและรัดตึงคุณเอาไว้ พลังงานลบๆทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นกับคุณ ตอนนี้คุณเป็นอิสระจากสิ่งเหล่านั้นแล้วนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ คุณจะได้รับความเป็นอิสระทั้ง สภาพร่างกายและจิตใจนะคะคุณจะได้เป็น The High Priestess นะคะเป็นคนที่มีศักยภาพสูงนะคะมีความเป็นตัวเองมี Sixth Sense มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีจินตนาการต่างๆที่ช่วยมาเติมพลังบวกในตัวคุณนะคะคุณจะสามารถสร้างสมผลงานสะสมเงินทองและมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณในเดือนตุลาคมนี้อย่างแน่นอนนะคะถึงแม้ที่ผ่านมาคุณจะเศร้าหมองคุณจะเป็น พระจันทร์ที่ร้องไห้นะคะก็ มันผ่านพ้นไปแล้วนะคะไม่ต้องเก็บมาใส่ใจนะคะชาวมังกรต่อจากนี้ไปคุณจะพุ่งทะยานไปข้างหน้านะคะคุณจะพุ่งทะยานไปสู่โลกอนาคตไปสู่สิ่งที่ดีงามและคุณจะฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหมดจนคุณได้พบสิ่งใหม่ๆนะคะเจอสิ่งใหม่ๆที่คุณคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ คุณปรารถนาที่อยากจะทำอยู่แล้วนะคะคุณจะเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะคุณชาวมังกรจะมีความเข้มแข็งขึ้นมาอย่าง พิเศษอย่างไม่น่าเชื่อนะคะเมื่อคุณได้โอกาสใหม่ๆนะคะคุณพบโลกใหม่คุณพบเจอสิ่งใหม่ๆคุณสร้างกงล้อมงคลให้กับคุณคุณสร้างกงล้อที่เต็มไปด้วยสิ่งใหม่ๆถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ มันหนักสำหรับคุณตอนนี้มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ต้องใช้ความพยายามใช้ความ ที่ตัวคุณมีทุ่มเทลงไปกับมันนะคะ ในเมื่อคุณพบ ในสิ่งที่คุณต้องการแล้ว คุณได้เริ่มต้นในสิ่งที่คุณต้องการแล้วคุณก็จะดำเนินมันต่อไปด้วยความเข้มแข็งของคุณนะคะคุณจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยระบายความทุกข์กับใครอะค่ะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งนะคะชาวมังกรเป็นคนที่ ไม่ค่อยจะ ระบายความทุกข์หรือว่าพูดจาใน การขอความช่วยเหลือใดๆกับใครนะคะมักจะเป็นคนที่คิดเองและสร้าง เกราะป้องกันตัวเองไว้อยู่เสมอนะคะถึงแม้ว่าจะเจอเรื่องไม่ดีเรื่องเลวร้ายอะไรคุณก็ไม่นำความทุกข์ของคุณไปสู่วงคนอื่นเลยนะคะคือ เป็นไปได้น้อยที่สุดนะคะที่ชาวมังกรจะเอาความทุกข์เนี่ยไปเล่าให้กับคนอื่นฟังแล้วก็ขอความช่วยเหลือส่วนใหญ่แล้วชาวมังกรส่วนใหญ่แล้วนะคะจะเป็นคนที่แก้ปัญหาด้วยตัวเองจะเป็นคนที่พึ่งพิงตัวเองซะมากกว่าอาจจะมีบ้างบางท่านบางคนนะคะที่ขอความช่วยเหลือบ้างแต่น้อยมากค่ะน้อยมากส่วนใหญ่แล้วจะมี ความคิด หรือ แนวทางการแก้ปัญหาเป็นของตัวเองนะคะใช้เวลากับตัวเองสักระยะหนึ่งเขาก็จะสามารถที่จะ คลี่คลายปัญหาและ อุปสรรคต่างๆไปได้นะคะเป็นคนที่มองโลกทั้งแง่บวกและแง่ลบของตัวเองอะค่ะคือเวลาเจอเรื่องลบๆมากๆบางครั้งก็ รู้สึกว่า จมปลักอยู่กับมันบ้างนะคะแต่พอจะคิดขึ้นมาได้หรือมีเวลาฉุกคิดขึ้นมาได้ก็จะเติมพลังบวกให้กับตัวเองได้ด้วยในเวลาขณะเดียวกันนะคะเป็นคนที่คิดได้ในสองลักษณะเป็นคนสองบุคลิกนะคะอาจจะมีความซึมเศร้าเป็นคนรักสันโดษบ้างแต่บางครั้งบางคราวเจอเพื่อนที่สนิท หรือคุ้นเคยกันมากๆคนที่รู้จักชาวมังกรและเป็นเพื่อนที่คุ้นเคยกันเขาก็จะสนุกสนานเต็มที่พูดจา และเล่นได้กับเพื่อนๆนะคะที่ไม่เป็นเหมือนคนที่รักสันโดษเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเขามีสองบุคลิกในตัวเองนะคะเป็นคนที่ ดูจะวางตัวสักหน่อยแต่ว่าไม่ใช่คนหยิ่งนะคะถ้ารู้จักคนชาวมังกรดีๆแล้วได้เป็นเพื่อนที่สนิทของเขาก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนที่เบิกบานนะคะสนุกสนานและมีจินตนาการที่ดีนะคะจินตนาการที่ดีมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแต่ด้วย เหตุผล ส่วนตัวบางอย่างหรืออุปนิสัยของชาวมังกรแล้วเหมือนที่บอกค่ะจะไม่นำความทุกข์หรือนำเรื่องราวของตัวเองเล่าให้กับใครๆฟังนะคะจะเป็นคนที่มีความ เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะก็มักจะมีความเป็นผู้นำสูงมากนะคะเป็นคนที่ เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็พูดน้อยต่อยหนักนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานของชาวมังกรที่อาจจะล้มเหลวมาหรือความรักที่ล้มเหลวมาของก่อนหน้าที่จะชมคลิปนี้นะคะจากเดือนนี้ไปจากเดือนตุลาคมนี้คุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะคุณจะได้พบกับสิ่งใหม่ๆอย่างแน่นอนนะคะ สิ่งใหม่ๆเหล่านี้จะทำให้คุณ ประสบความสำเร็จและเข้มแข็งขึ้นนะคะคุณจะเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นจากประสบการณ์ที่คุณได้เจอมามันสอนอะไรคุณได้เยอะมากนะคะต่อจากนี้คุณจะเป็นคนที่ พบกับสิ่งที่ตัวคุณเองปรารถนาและต้องการมันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือการเงินคุณจะเป็นคนสร้างสรรค์มันขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดบางคนนะคะเพิ่งออกจากงานมากำลังหางานใหม่หรือว่าเพิ่งเลิกรากับแฟนมานะคะเพิ่งจะยุติ ความสัมพันธ์ใดๆก็ตามนะคะที่มันจบสิ้นไปแล้วมัน จากกันไปแล้วนะคะในเดือนตุลาคมนี้คุณจะได้เริ่มต้นใหม่แต่อาจจะในเรื่องของ ในเรื่องของงานมันมีความเป็นไปได้สูงที่จะได้งานใหม่ๆที่ถูกใจนะคะแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักความอะไรอาจจะยังไม่ลงตัวนักนะคะอาจจะต้องรอสักระยะหนึ่งนะคะซึ่ง มันมีแนวโน้มที่คุณจะได้พบคนที่ถูกใจนะคะแต่ยังไม่ใช่ในเดือนตุลาคมนี้นะคะในเดือนตุลาคมนี้คุณจะมุ่งมั่นและฝ่าฟันไปข้างหน้าด้วยเรื่องของการงานทั้งหมดเลยนะคะการงานคุณจะเป็นคนที่พุ่งทะยานไปข้างหน้าแม้งานนั้นจะหนักแค่ไหนคุณก็จะสามารถฝ่าฟันมันไปได้นะคะชาวมังกรนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามไพ่กันดูนะคะว่าจะแนะนำสิ่งใดกับชาวมังกรบ้างนะคะถ้าท่านใดที่ต้องได้รับสิ่งใหม่ๆจาก ระยะเวลาที่ทิ้งมานานนะคะที่เรา ไม่แสวงหาสิ่งใหม่เลยหรือเราเพิ่งผ่านพ้นสิ่งที่ไม่ดีมา ต่อจากนี้ชาวมังกรนะคะจะพบเจอสิ่งใดบ้างและ ไพ่จะแนะนำอย่างไรนะคะ ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณทิ้งไปมันคือสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณอยู่แล้วนะคะ ที่ผ่านมาคุณผิดหวังนะคะคุณผิดหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานที่คุณลงทุนไปที่คุณเสียเงินไปนะคะ เขาบอกว่าคุณต้อง ทิ้งมันไปนะคะสิ่งที่มันไม่ใช่ของคุณทำยังไงมันก็ไม่ใช่สักวันหนึ่งคุณก็จะต้องสูญเสียมันไปแม้กระทั่งในเรื่องของความรักถ้าคนนี้ไม่ใช่ยังไงก็ต้องมีวันเลิกลาจากกันนะคะสิ่งที่ใช่ก็จะเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับคุณคุณผ่านการเรียนรู้คุณมีประสบการณ์คุณมีความคิดที่ เป็นตัวของคุณเองนะคะสิ่งนี้มันจะทำให้คุณ เขาเรียกว่ากลับมาเป็นตัวของตัวคุณเองได้ถึงแม้คุณจะสูญเสียมันไปในชั่วระยะเวลาหนึ่งนะคะคุณสูญเสียความเป็นตัวของคุณเองในเรื่องที่คุณผิดหวังนะคะแต่ต่อจากนี้ไปนะคะคุณจะได้พบกับความที่ ถูกปัดกวาดไปแล้วอะค่ะอะไรที่ถูกปัดกวาดไปแล้วสิ่งที่ไม่ใช่มันหลุดออกไปจากตัวคุณเองหมดแล้วคุณจะมองเห็นภาพกว้างขึ้นคุณจะได้พบกับการจัดระเบียบใหม่ของตัวคุณเองจัดการชีวิตใหม่ของตัวคุณเองนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้สิ่งที่ผ่านมามันเป็นสิ่งจอมปลอมนะคะมันไม่ใช่สิ่งที่จะอยู่กับคุณได้อย่างยั่งยืนนะคะเพราะฉะนั้น วันนี้ เป็นวันที่คุณได้มาเจอกับคลิปนี้ นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณพบเจอมา ในเรื่องที่คุณผิดหวังในทุกๆเรื่องที่คุณผิดหวังมันจบสิ้นลงแล้วนะคะต่อไปนี้คุณก็จะได้ก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยความที่ มั่นคงและด้วยความที่ ตัวคุณเองมีความแฮปปี้นะคะ แล้วรู้สึกว่าสิ่งนี้มันใช่สำหรับคุณ เพียงแค่คุณปรับจูนจิตใจคุณใหม่นะคะ ทิ้งพลังลบทั้งหมดนะคะ ทิ้งสิ่งที่มันทำให้คุณหม่นหมอง เศร้าหมอง แล้วก็ไม่เป็นตัวของคุณเองเนี่ย ทิ้งมันไปเสียตั้งแต่ วินาทีนี้นะคะ แล้วจากนี้ไปต้นเดือนตุลาคมเป็นต้นไป คุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆตอบแทน จากการที่คุณได้ ลงมือทำต่างๆ คุณมีประสบการณ์จากตรงนั้นแล้วนะคะ คุณก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตและกิจการของคุณต่อไปได้นะคะ คุณจะพบเจอโลกใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ด้วยความที่คุณเป็นคนมีความ มุมานะ มีความพยายามที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตอะค่ะ เขาบอกว่า คุณเรียนรู้อะไรมามากมายนะคะ ในชีวิตของชาวมังกร ผ่านการเรียนรู้ ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะ ผ่านการเป็นตัวตน ผ่านการผิดหวังอะไรมามากนะคะ เพราะฉะนั้นความผิดหวังและการเรียนรู้ของคุณ เป็นการปัดกวาด เป็นการที่ทำให้คุณมองโลกได้กว้างยิ่งขึ้น ให้คุณถอยหลังสักก้าวหรือสองก้าวแล้วคุณจะมองเห็นในสิ่งที่คุณผิดพลาด แล้วนำมาแก้ไขในชีวิตของคุณได้นะคะ คุณต้องโฟกัสในสิ่งที่คุณจะทำต่อไปนี้นะคะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆไปก่อนนะคะ ไพ่บอกว่าแล้วคุณจะได้ถูกเติมเต็มนะคะ พลังแสงอาทิตย์ พลังหยาง พลังที่มีอำนาจในตัวคุณจะแสดงออก จะเปิดเผยนะคะ จะทำให้คุณ กลับมายืนในที่ที่ของคุณได้นะคะ เป็นจุดที่คุณจะประสบความสำเร็จและมีความสุขได้นะคะ การเติมเต็มของคุณขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเองนะคะ ถ้าคุณเติมเต็มได้ คุณก็จะพบกับความ <coughs> ขอโทษทีนะคะ ที่นี่ฝนตก เมื่อคุณเติมเต็มชีวิตของคุณได้แล้วนะคะ คุณก็จะเจริญเติบโตและงอกงามในเส้นทางของคุณที่คุณเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้คุณวางใจในสิ่งที่จะเกิดต่อไปนี้ของชาว มังกรนะคะ จะพบแต่สิ่งที่ดีงามนะคะ อะไรที่มัน ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เรามาดูในเรื่องของความรักของชาวมังกรบ้างนะคะ เรื่องของความรักของชาวมังกรในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าชาวมังกรจะได้พบคู่ที่เป็นคู่แท้นะคะ เป็นความอิ่มเอมใจ เป็นเรื่องที่คุณจะ แฮปปี้ได้นะคะ ใครที่ยังคบกันอยู่และไม่ได้เลิกรากันไปนะคะ คือ ไพ่บอกว่าอาจจะมี บางท่านที่ผิดหวังเรื่องความรักหรือการงาน แต่ไม่ได้หมายความว่าจะผิดหวังทั้งหมดนะคะท่านใดที่ยังคบกับแฟนอยู่และไม่ได้มีปัญหากัน ไพ่บอกว่าคุณก็คือคนที่อยู่คู่ทุกข์คู่ยากด้วยกันนะคะ เป็นสิ่งที่คุณพึงพอใจและสบายใจที่จะอยู่ร่วมกัน มันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณอยู่กับสิ่งที่เป็นปัจจุบันที่สุด คุณอยู่กับสิ่งที่มันใช่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นความรักของคุณ ก็ จะ ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า ได้รับการเคลียร์มาแล้ว เคลียร์สภาวะจิตใจมากันก่อนหน้านี้แล้ว ก็จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ จะเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ หมดภาระที่จะคิดว่า สิ่งใดใช่สิ่งใดไม่ใช่นะคะ คุณจะมีความมั่นใจกับความรักของคุณมากยิ่งขึ้นความรักของคุณจะเติบโตไปได้ไปข้างหน้านะคะ และก็จะเป็นที่พึ่งซึ่งกันและกันนะคะ เป็นสิ่งที่ดีงามสำหรับคนที่ ผ่านพ้นวิกฤตความรักมาในช่วงก่อนหน้านี้ และยังคบกันอยู่ในเดือนตุลาคมนี้ก็จะสร้างความมั่นใจและ ผูกพันกันมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าท่านใดที่จบกับคนรักไปแล้ว ก็ ในเดือนนี้ยังไม่มีความรักใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ แต่จะมีงานสิ่งใหม่ๆเกิดเข้ามาเกี่ยวกับการงานและการเงินมากกว่านะคะ เราแยกออกเป็น2อย่างนะคะ เพราะว่าในหน้าไพ่เนี่ยเขามองได้2ลักษณะนะคะ คือจบสิ้นกับหน้าที่การงานและจบสิ้นกับความรักนะคะ ท่านใดที่จบสิ้นกับความรักก็จะได้เริ่ม ต้นในการทำงานใหม่ๆนะคะ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องเลย แต่ว่าเขาบอกว่าความรักของคุณสิ้นสุด แต่การงานของคุณไม่ได้สิ้นสุดนะคะ คุณยังจะพบสิ่งใหม่ๆที่สร้างความเจริญเติบโตให้กับคุณได้ สร้างเม็ดเงิน สร้างอนาคตให้กับคุณนะคะ แต่ท่านใดที่ ไม่ได้สูญเสียความรักนะคะ ไม่ได้สูญเสียการงาน ความรักของคุณจะยิ่งแน่นแฟ้นกลับขึ้นไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในเดือนตุลาคมนี้ ชาวมังกรก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นในเรื่องการทำงานใหม่ๆนะคะ แล้วก็ได้สร้างเม็ดเงินใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ส่วนท่านใดที่มีความรักราบรื่นดีอยู่แล้ว ก็ขออวยพรให้มีความสุข แล้วก็สมความ สมหวังนะคะ สมความปรารถนาในทุกๆเรื่อง ขอให้คุณผ่านพ้นภาวะวิกฤตที่ผ่านมาและ นำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จไปสู่เป้าหมายของคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิป